ทุกคนวันนี้พี่ดิวจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับ บรรยากาศติดลบ 11 องศา คือหนาวมากๆนะครับ หนาวสุดๆ โอ้ มีหิมะเต็มเลยครับ แต่รอบนี้มาก็คือว่าเห็นหิมะฉ่ำเลยแฟนคลับ FC นี่ ความภูมิใจนะครับ ก็คือครีมไข่มุกนะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีตัวช่วยนะครับ ก็คือครีมไข่มุก คนไหนติดตามพี่ดิวนะครับ จะรู้ว่าดิวขายครีมไข่มุก และดิวเป็นเจ้าของครีมไข่มุกนะครับ ดิวอยากจะบอกนะครับ แล้วก็อยากให้ดู close up ใกล้ๆ อันนี้คือหน้าสดนะครับ ในวัย 32 ปี ที่ยังไม่ทาครีมไข่มุกนะ การที่ทาครีมไข่มุกแล้วได้เรื่องแบบ พวกเขาเรียกว่าผิวเรียบเนียน รูขุมขนกระชับ และที่สำคัญเวลามาหน้าหนาวนะ อุณหภูมิขนาดเนี้ย ดิวท้าเลยว่าครีมไข่มุกเอาอยู่ คนไหนที่แบบอากาศหนาวๆนะครับ หรืออยากหน้านวลๆนะ ทาครีมตัวเนี้ยยิ่งเวลาดิวออกงานนะ หรือแบบว่าไปถ่ายหนังนะ ทุกคนหน้าไบรท์มาก คนไหนติดตามนะครับ อย่าลืมสั่งซื้อ หรือไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้ายังไม่เชื่อใจ ตัวนี้นะครับมันเป็นนวัตกรรมนะครับเขาเรียกว่าไข่มุกสีดำและมีสารสกัดจากฮอปด้วยนะครับ process การทำงานของนางคือ นางจะกระชากฝ้าออก process การทำงานของเขาคือเขาจะกระชากฝ้ากระจุดด่างดำถ้าใช้ไปอย่างต่อเนื่องผิวจะเนียนมากๆ และที่สำคัญนะครับ ความภูมิใจคือเนี่ย จุดที่พี่ดิวยืนอยู่คือดีใจนะ ที่แบบลูกค้าอุดหนุนเยอะมาก move มาฝั่งนี้เลยครับ แล้วดูหลังคาบ้านเขาทุกคน ปกติหลังคาบ้านเขาแบบ หลังคาบ้านเราอ่ะ จะไม่มีหิมะอย่างงี้อันนี้มีแต่น้ำแข็งเนี่ยดูเนี่ย ต้องลองนะแม่ครีมไข่มุกเพราะว่ามันเหมือนคน freeze ไว้เลยอ่ะ มันเหมือนแบบ คนอยู่ในตู้เย็นน่ะ ที่เป็นตู้เย็นแบบ หนาวสุดขั้วครับแฟนคลับ คนไหนที่อยากจะลองนะครับดิวขอบคุณคำหนึ่งขอบคุณที่ได้นำพาทีมงาน แล้วก็ทุกคนในบริษัทนะครับ หรือใครก็ตามในบริษัทพี่ดิวที่ยังไม่ได้เดินทางมา พี่ก็ยังมีแผนการที่จะแบบเขาเรียกว่ารอบหน้า แต่วันนี้ครีมไข่มุกนะครับ ไม่ว่าใครที่มีปัญหาหน้าดำหน้าเป็นฝ้าหน้าเป็นกระใช้ดีจริงไหมครับแฟนคลับ อันนี้พูดตรงใช้ดีจริงไหมครับ คือถ้าใช้ไม่ดีจริงป่านนี้น้องดิวนะ ก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้ วันนี้นะครับ ยอดขายของครีมไข่มุกคือเยอะมากๆ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ไม่ว่าจะหน้าดำหน้าเป็นกระหรือตกกระนะ ต้องลองครับแม่ หรือใครที่มีปัญหาแบบว่าพี่ดิวหนูแต่งหน้าทำไมหน้าหนูไม่ผ่องเลยอะเอาครีมไข่มุกตัวนี้ไปทาล้างหน้าเกลี้ยงๆแล้วทาตอนเช้า ทาตอนเช้า กรณีทาตอนคืนคือตอนออกไปแบบไปใช้ชีวิต หรือไปทำงานกลางคืน แต่ถ้าก่อนนอนเนี่ยไม่แนะนำให้ทาเพราะว่าตัวนี้มันมีกันแดด ใครที่อยากได้นะครับกลางวันทาได้มีกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกแล้วสามารถตรวจสอบได้มาตรฐาน ISO และ GMP ระดับโลก ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ทางโรงงานของเรามีฮาลาลด้วยนะครับ มุสลิมหรือศาสนาใดใช้ได้ 10 กรัมนะครับ แล้วก็มีตัวลิมิเต็ด 50 กรัม แต่ไซส์เนี้ยขายดีขนาด 10 กรัมนะครับ 50 มิลลิกรัม ก็คือน่าจะหมดแล้วนะครับ คนไหนอยากลองนะครับ 399 บาท ดิวอยากให้ลูกค้าเปิดใจลองดูนะครับสำหรับครีมไข่มุก เพราะว่ามันฟินทุกคนดู ฟินมาก อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีบริการปลายทางด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ ครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ เป็นครีมที่ไม่ได้เป็นครีมที่ดีที่สุด ไม่ได้เป็นครีมที่เวิร์กที่สุด แต่เป็นครีมตอบโจทย์กับคนรากหญ้าที่สุด อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อได้เลยครีมไข่มุกครับ เจอกันนะ แล้วมาบอกด้วยนะว่าใช้ครีมไข่มุกแล้วดียังไงนะครับ ใครตอบโดนใจรับรางวัลจากพี่ดิวนะครับ เป็นของขวัญสุดพิเศษ เอ็กซ์คลูซีฟจากต่างประเทศนะครับ
โอเค